คุณคิดว่าคู่หมั้นของคุณไว้ใจได้เสมอหรือไม่ แต่ถ้าวันหนึ่งคุณเจอเขาในงานแต่งงานของคนอื่น และเจ้าบ่าวคือเขาเอง คุณจะทำอย่างไรเมื่อหัวใจแตกสลาย และความจริงโผล่มาแบบไม่ทันตั้งตัว อย่าเพิ่งเลื่อนผ่าน เพราะเรื่องนี้จะทำให้คุณช็อกและสงสัยไปพร้อมกันทุกวินาที ระหว่างทางกลับบ้านฉันเจองานแต่ง เจ้าบ่าวกลับเป็นคู่หมั้นของฉันเอง ฉันเดินกลับบ้านตามถนนแคบที่คุ้นเคย แสงเย็นยามค่ำสะท้อนพื้นปูนเปียกฝน เสียงดนตรีดังแว่วมาจากซอยข้างหน้า เสียงหัวเราะปะปนกับเสียงแก้วกระทบกัน ฉันชะลอฝีเท้า กลิ่นดอกไม้สดลอยมาตามลม ผ้าขาวพาดซุ้มทางเข้า ไฟสีอุ่นส่องเป็นวงกลมบนพื้น ป้ายเขียนคำว่างานแต่งงาน ตัวอักษรสีทองสั่นไหวในสายตา หัวใจฉันเต้นแรง ฝ่ามือเย็นเฉียบ ฉันก้าวเข้าไปใกล้อีกนิด รองเท้าสัมผัสกรวดดังกรอบแกรบ แขกในชุดสวยงามหันมามอง สายตาพวกเขาเต็มไปด้วยความสุข เสียงพิธีกรเอ่ยเชิญเจ้าบ่าว เสียงนั้นเหมือนคมมีดเฉือนอากาศ ฉันเงยหน้ามองเวที แสงไฟจ้าจนแสบตา ร่างของเจ้าบ่าวก้าวออกมา ไหล่กว้าง ท่าทางคุ้นเคย ลมหายใจฉันสะดุด โลกทั้งใบเหมือนหยุดหมุน ใบหน้านั้น รอยยิ้มนั้น คือคนเดียวกับที่สวมแหวนมั่นให้ฉัน เมื่อสามเดือนก่อน เสียงปรบมือดังสนั่น แต่ในหูฉันกลับอื้ออึง กลิ่นน้ำหอมหวานเลี่ยนทำให้คลื่นไส้ ท้องบีบรัดแน่น ฉันมองแหวนบนนิ้วเขา แหวนที่ไม่ใช่วงของฉัน เจ้าสาวก้าวตามออกมา ชุดขาวลากยาวบนพื้น เธอจับแขนเขา ท่าทางสนิทสนม หัวใจฉันเหมือนถูกบีบจนแตก เหงื่อซึมตามหลังคอ เสียงพิธีกรเอ่ยชื่อเจ้าบ่าว ชื่อเดียวกับที่ฉันเรียกทุกคืน แขกหัวเราะอย่างยินดี ไฟแฟลชสว่างวาบไม่หยุด ฉันยืนแข็งอยู่หลังฝูงชน ขาไร้เรี่ยวแรง สายตาเขากวาดผ่านผู้คน ใกล้เข้ามา ใกล้เข้ามา ดวงตาของเขาหยุดที่ฉัน รอยยิ้มบนใบหน้าเขาค้างไปเล็กน้อย เสียงดนตรีดังขึ้นอีกครั้ง แต่หัวใจฉันเต้นดังยิ่งกว่า มือเขากำแน่น ฉันเห็นชัดจากระยะไกล อากาศรอบตัวฉันเย็นลง ทั้งที่ไฟยังสว่าง เสียงพิธีกรเชิญกล่าวคำสาบาน เสียงนั้นสั่นสะเทือนในอกฉัน ฉันก้าวถอยหลัง แต่สายตายังไม่ละจากเขา ริมฝีปากเขาขยับ เหมือนจะพูดอะไรบางอย่าง แขกเริ่มเงียบลง บรรยากาศตึงเครียดโดยไม่มีใครรู้ ฉันรู้สึกถึงสายตาหลายคู่จับจ้อง ลมหายใจเริ่มขาดห่วง เสียงชื่อฉันเหมือนจะหลุดจากปากเขา ในขณะที่เจ้าสาวยังจับแขนเขาแน่น แสงไฟสาดลงมาบนใบหน้าเขา เหงื่อเม็ดเล็กสะท้อนเป็นประกาย ฉันยืนอยู่ตรงนั้น ระหว่างความจริง กับคำสัญญาที่ยังค้างคา แสงไฟยังส่องลงมาบนเวที ความร้อนจากหลอดไฟทำให้อากาศอึดอัด เสียงลมหายใจของฉันดังชัดในหูตัวเอง หัวใจเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก เจ้าสาวขยับตัวเข้าหาเขามากขึ้น ผ้าลูกไม้เสียดสีกันเบาๆ ฉันเห็นมือเขาสั่น นิ้วมือที่เคยจับมือฉันแน่นในวันฝนตก เสียงพิธีกรเริ่มอ่านคำกล่าว ถ้อยคำเรื่องความซื่อสัตย์ดังสะท้อน ฉันรู้สึกเหมือนพื้นใต้เท้าไม่มั่นคง สายตาพร่าเลือนเล็กน้อย กลิ่นอาหารจากโต๊ะเลี้ยงลอยมา แต่ทำให้ฉันอยากอาเจียน แขกบางคนเริ่มหันมามองฉัน สายตาสงสัย สายตาแปลกใจ เสียงกระซิบเริ่มดังรอบตัว เหมือนฝูงแมลงบินวน ฉันยกมือขึ้นจับอก รู้สึกถึงแรงเต้นที่ไม่สม่ำเสมอ เขาหันหน้าหนีจากฉัน หลบสายตาอย่างชัดเจน เจ้าสาวเงยหน้ามองเขา คิ้วขมวดเล็กน้อย เสียงดนตรีเบาลง บรรยากาศเหมือนถูกบีบให้แคบลงเรื่อยๆ ฉันก้าวไปข้างหน้าอีกก้าว รองเท้ากระทบพื้นดังชัดเกินไป แขกแถวหน้าเริ่มหันหลังมอง บางคนอ้าปากค้าง เขากลืนน้ำลาย ลูกกระเดือกขยับชัดเจน พิธีกระหยุดพูดชั่วคราว รอยยิ้มบนหน้าค่อยๆแข็งค้าง ฉันรู้สึกถึงเหงื่อไหลลงตามขมับ มือเย็นจนชา เสียงหัวใจดังกลบทุกอย่าง แม้แต่เสียงดนตรีที่เริ่มดังขึ้นใหม่ ฉันสบตาเจ้าสาว ดวงตาเธอเต็มไปด้วยคำถาม มือเธอจับแขนเขาแน่นกว่าเดิม เหมือนกลัวว่าจะหลุดไป เขาหลับตาลงชั่วครู่ ใบหน้าตึงเครียด ฉันเห็นภาพวันมั่นลอยขึ้นมา เสียงหัวเราะ เสียงสัญญา เสียงพิธีกรเรียกชื่อเขาอีกครั้ง เสียงนั้นสั่นเล็กน้อย แขกเริ่มนิ่งเงียบ อากาศเหมือนถูกดูดออกไป ฉันยืนอยู่กลางทางเดิน รู้สึกถึงสายตาทุกคู่กดทับลงมา เขาเปิดตาขึ้น มองตรงมาที่ฉันอีกครั้ง แววตานั้นเต็มไปด้วยความตื่นตระหนก และบางอย่างที่ฉันไม่อยากยอมรับ เจ้าสาวหันมามองฉันตรงๆ ริมฝีปากเธอสั่น เสียงดนตรีหยุดลงกระทันหัน ความเงียบเข้าครอบงำ ฉันได้ยินเสียงตัวเองหายใจ ชา หนัก เขาขยับตัวเหมือนจะก้าวลงจากเวที แต่หยุดชะงัก พิธีกรมองไปมาระหว่างพวกเรา เหงื่อผุดบนหน้าผาก แขกบางคนเริ่มลุกจากเก้าอี้ เสียงเก้าอี้เสียดพื้นดังระงม ฉันรู้สึกถึงแรงสั่นในหัวเข่า แต่ยังยืนอยู่ มือของเขาคลายออกจากมือเจ้าสาว ชา ลังเล เจ้าสาวหันไปมองมือที่ว่างเปล่า สีหน้าซีดลง ฉันมองทุกอย่างเหมือนภาพช้า ทุกการเคลื่อนไหวชัดเจนเกินไป เสียงชื่อฉันดังขึ้นจากใครบางคนในฝูงชน เสียงนั้นทำให้หัวใจฉันกระตุก เขาขยับริมฝีปากอีกครั้ง เหมือนจะพูด แสงไฟยังคงส่อง ความจริงยังยืนอยู่ตรงหน้า ฉันยืนอยู่ตรงนั้น ระหว่างสายตาทุกคู่ และความลับที่เริ่มปริแตก ฉันยืนตัวแข็ง เสียงเลือดสูบฉีดดังในหู ความเงียบกดทับบรรยากาศ เหมือนผ้าหนาอึ้งคลุมทั้งงาน เขาก้าวลงจากเวทีหนึ่งก้าว รองเท้าหนังสัมผัสพื้นไม้ดังชัด เจ้าสาวหันไปมองเขาอีกครั้ง ดวงตาเริ่มแดงก่ำ มือเธอสั่น แต่ยังพยายามยิ้ม พิธีกรขยับไมโครโฟน เสียงหายใจติดขัดดังออกมา ฉันรู้สึกถึงแรงสั่นในปลายเท้า ขาชาเหมือนยืนบนก้อนน้ำแข็ง แขกหลายคนหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา แสงหน้าจอสว่างวาบ เขาหยุดอยู่กลางทางเดิน ระยะห่างระหว่างเราสั้นลง กลิ่นน้ำหอมของเขาลอยมาถึงฉัน กลิ่นเดียวกับวันที่เขากอดฉันแน่น หัวใจฉันเต้นแรงขึ้น จนรู้สึกเจ็บลึก เจ้าสาวก้าวตามลงมา ชุดขาวลากผ่านพื้นอย่างไร้เสียง เธอมองฉันตั้งแต่หัวจรดเท้า สายตาเต็มไปด้วยความไม่เข้าใจ เสียงกระซิบเริ่มดังขึ้นอีกครั้ง เหมือนคลื่นซัดเข้าหาฝั่ง ฉันรู้สึกถึงความร้อนวูบขึ้นที่หน้า แต่มือยังเย็นจัด เขายืนอยู่ตรงหน้า ใกล้พอให้เห็นเหงื่อบนขมับ ริมฝีปากเขาแห้ง ลิ้นขยับเลียเบาๆ เขาเอื้อมมือมาทางฉัน มือที่เคยสัญญาจะไม่ปล่อย ฉันถอยหลังหนึ่งก้าว รองเท้าสะดุดขอบพรม แขกอุทานเบาๆ เสียงนั้นดังพร้อมกันหลายทิศ เจ้าสาวหยุดกึก มือกำชายกระโปรงแน่น ฉันมองหน้าเขา พยายามอ่านคำตอบจากแววตา แววตาที่เต็มไปด้วยความกลัว และความลังเล เสียงพิธีกรเอ่ยเรียกชื่อเขาอีกครั้ง เสียงนั้นแหบพร่า เขาไม่หันกลับไป สายตายังจ้องฉัน ฉันได้กลิ่นเหงื่อ กลิ่นความตึงเครียดลอยคละคลุ้ง แสงไฟสาดลงมาจากด้านบน ทำให้ทุกอย่างดูโหดร้ายขึ้น เจ้าสาวเดินเข้ามาใกล้ ยืนข้างเขา เธอเงยหน้ามองเขา เหมือนรอคำอธิบาย เขาหลบสายตา ไหล่ตกลงเล็กน้อย เสียงในอกฉันดังจนแทบระเบิด ลมหายใจสั้นและถี่ แขกเริ่มขยับตัวไม่เป็นระเบียบ เสียงรองเท้า เสียงผ้า ฉันรู้สึกเหมือนยืนอยู่กลางเวที ทั้งที่ไม่ได้รับเชิญ เขาขยับปากอีกครั้ง เสียงแทบไม่ออก เจ้าสาวหันมามองฉัน ดวงตาเธอฉ่ำไปด้วยน้ำ ฉันเห็นเงาสะท้อนของตัวเองในดวงตาเธอ ภาพผู้หญิงที่สั่นไหว เสียงใครบางคนถอนหายใจดัง เหมือนปลดปล่อยความอึดอัด เขายกมือขึ้น เหมือนจะตัดสินใจบางอย่าง พิธีกรก้าวถอยหลัง เปิดพื้นที่ให้ความจริง ฉันยืนอยู่ตรงนั้น หัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะ ทุกสายตาจับจ้อง รอเพียงคำเดียว คำที่อาจเปลี่ยนชีวิตของทุกคน ในงานแต่งที่ไม่มีใครเตรียมใจรับ อากาศรอบตัวฉันหนักอึ้ง และความจริงกำลังจะถูกเอ่ยออกมา เขาอ้าปาก แต่เสียงไม่ออกมา ริมฝีปากสั่น ลมหายใจขาดห่วง เจ้าสาวเอื้อมมือจับแขนเขาอีกครั้ง แรงบีบนั้นชัดเจน สายตาเธอขอคำตอบ คำตอบที่ไม่มีใครกล้าพูด แสงไฟเหนือศีรษะกระพริบเล็กน้อย เหมือนสัญญาณเตือน ฉันรู้สึกถึงแรงกดดันที่หน้าอก หายใจเข้าได้ไม่สุด เสียงเด็กเล็กร้องไห้จากโต๊ะด้านหลัง เสียงนั้นแหลมแทงใจ เขาหันไปมองเจ้าสาว สีหน้าซับซ้อน มือเขาสั่นยิ่งกว่าเดิม นิ้วเกร็งจนซีด ฉันเห็นเหงื่อหยดลงพื้น หยดเล็ก ชัดเจน พิธีกรยกไมโครโฟนขึ้นอีกครั้ง แต่ไม่มีใครฟัง แขกบางคนยืนขึ้น บางคนหลบสายตา เสียงผ้าเสียดสีกันดังรอบด้าน บรรยากาศเริ่มแตกเป็นเสียง เขาหันกลับมามองฉัน แววตาเต็มไปด้วยความอ้อนวอน ความทรงจำหลายภาพถาโถม รอยยิ้ม คำสัญญา เสียงหัวเราะ ฉันกำมือแน่น เล็บจิกเข้าฝ่ามือ ความเจ็บเล็กน้อยช่วยให้ยังยืนอยู่ ไม่ล้มลง เจ้าสาวปล่อยแขนเขาช้าๆ เหมือนหมดแรง เธอถอยหลังหนึ่งก้าว ส้นรองเท้าสั่น เสียงอุทานดังขึ้นจากฝูงชน หลายเสียงซ้อนกัน เขารีบหันไปคว้าแขนเธอ แต่เธอสะบัดออก ผ้าชุดขาวสะบัดแรง ปลายผ้าปัดโดนขาเขา สีหน้าของเธอเปลี่ยนไป จากสับสน เป็นเจ็บปวด ฉันรู้สึกเหมือนถูกดึงเข้าไปในพายุ ทุกอย่างหมุนเร็วขึ้น เสียงหัวใจเต้นดังจนหูอื้อ โลกภายนอกเลือนลาง เขายืนอยู่ระหว่างเรา เหมือนกำแพงที่แตกร้าว พิธีกรลดไมโครโฟนลง ยอมแพ้ต่อสถานการณ์ แขกเริ่มถอยออกเป็นวงกว้าง เปิดพื้นที่ว่างตรงกลาง พื้นที่ที่เต็มไปด้วยความจริง และความอับอาย เจ้าสาวมองฉันอีกครั้ง น้ำตาไหลเงียบๆ ฉันเห็นตัวเองสะท้อนในคราบน้ำตานั้น ภาพที่บิดเบี้ยว เขาก้มหน้าลง ไหล่ห่อเข้าหากัน เสียงหายใจเขาดังชัด หนัก ถี่ ฉันก้าวไปข้างหน้า หนึ่งก้าว พื้นใต้เท้าเย็นเฉียบ เหมือนเตือนให้ระวัง เขาเงยหน้าขึ้น ดวงตาแดงก่ำ ริมฝีปากเขาเปิดออกอีกครั้ง คราวนี้เหมือนจะมีเสียง แขกทุกคนหยุดนิ่ง ไม่มีใครขยับ อากาศรอบตัวตึงจนแทบแตก ความจริงกำลังดันตัวขึ้นมา ฉันยืนอยู่ตรงหน้าเขา ใกล้จนได้ยินเสียงกลืนหายใจ ระยะห่างระหว่างเราหายไป เหลือเพียงคำที่ยังไม่ถูกพูดออกมา เขากลืนน้ำลายอีกครั้ง เสียงนั้นดังชัดในความเงียบ ริมฝีปากเขาขยับช้าๆ เหมือนกำลังเรียงคำในใจ เจ้าสาวยืนตัวสั่น มือกำชายชุดจนยับ แสงไฟสะท้อนคราบน้ำตาบนแก้มเธอ เป็นประกายเจ็บปวด ฉันได้กลิ่นฝนจากอากาศยามค่ำ กลิ่นชื้นผสมกลิ่นดอกไม้ เสียงฟ้าร้องแผ่วไกลๆ เหมือนเตือนบางอย่าง เขาหายใจเข้าลึก อกยกขึ้นชัดเจน แขกบางคนยกมือปิดปาก บางคนส่ายหน้า เสียงรองเท้าส้นสูงขยับถอย เกิดช่องว่างรอบตัวเรา พิธีกรยืนแข็ง เหมือนรูปปั้นไร้เสียง ฉันรู้สึกถึงชีพจรที่ข้อมือ เต้นไม่เป็นจังหวะ สายตาของเขายังคงจ้องฉัน ไม่หลบ ไม่ปิดบัง ความทรงจำไหลย้อน วันที่เขาจับมือฉัน วันที่เขาพูดถึงอนาคต เสียงเหล่านั้นดังซ้อนในหัว ปะทะกับภาพตรงหน้า เจ้าสาวเช็ดน้ำตา พยายามตั้งตัว เธอสูดหายใจแรง อกกระเพื่อม สายตาเธอสลับมองเขาและฉัน เต็มไปด้วยคำถามที่ไม่มีคำตอบ เขายกมือขึ้นอีกครั้ง มือที่สั่นไม่หยุด ปลายนิ้วเขาเกือบแตะมือฉัน ระยะห่างเพียงลมหายใจ ฉันรู้สึกถึงความอุ่น แต่หัวใจกลับเย็นชา เสียงฝนเริ่มตก หยดแรกกระทบหลังคาผ้าใบ เสียงดังติ่ง ซ้ำแล้วซ้ำเล่า แขกบางคนเงยหน้ามองฟ้า บางคนรีบหลบเข้าชายเต็นท์ อากาศเย็นลงทันที เหมือนอารมณ์ในงาน เขาหันไปมองเจ้าสาวอีกครั้ง แววตาหนักอึ้ง เจ้าสาวเม้มปาก น้ำตาไหลต่อเนื่อง มือเธอกำแน่น เล็บกดลงบนฝ่ามือ ฉันยืนอยู่ตรงกลาง เหมือนศูนย์กลางของพายุ เสียงฝนดังขึ้นเรื่อยๆ กลบเสียงกระซิบ เขาก้าวเข้ามาใกล้ฉันอีกนิด รองเท้าเปียกน้ำ กลิ่นฝนผสมกลิ่นน้ำหอมของเขา ทำให้ใจฉันวูบไหว หัวใจเต้นแรง จนรู้สึกเจ็บลึก เขาเอียงหน้าเข้ามา เหมือนจะพูดให้ได้ยินแค่ฉัน แต่สายตาหลายคู่จับจ้อง ไม่เปิดโอกาสให้ความลับเงียบงัน เจ้าสาวก้าวเข้ามาอีกครั้ง ยืนใกล้พอๆกัน สามคนยืนอยู่ใต้แสงไฟ ท่ามกลางสายฝน ภาพนั้นเหมือนภาพฝัน แต่ความเจ็บจริงเกินไป เสียงฟ้าร้องดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ใกล้กว่าเดิม ฉันรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนใต้เท้า เหมือนบางอย่างกำลังพังทลาย เขาหลับตาลง คิ้วขมวดแน่น ริมฝีปากเขาขยับ อากาศสั่นไหวรอบตัว ทุกสายตารอคอย ทุกหัวใจตึงเครียด ฉันยืนตรงนั้น พร้อมรับคำที่กำลังจะหลุดออกมา คำที่อาจไม่มีใครในงานนี้ลืมได้อีกเลย เขาเปิดตาขึ้นช้าๆ สายตาเต็มไปด้วยความเจ็บปวด เหมือนต้องแบกรับความผิดทั้งหมดของโลก ริมฝีปากสั่นระริก สุดท้ายเสียงก็เล็ดลอดออกมา เสียงนั้นเบา แทบไม่กล้าให้ใครฟัง ฉันฉันคำพูดติดค้างในลำคอเขาเงยหน้ามองฉันแววตาเต็มไปด้วยคำอธิษฐานเจ้าสาวก้าวถอยหลังสับสนและหวาดกลัวน้ำตาไหลไม่หยุดสีหน้าเหมือนหัวใจแตกสลายแขกทุกคนหยุดหายใจบางคนเริ่มกระซิบเบาๆบางคนยืนตะลึงเหมือนไม่เชื่อสิ่งที่เห็นเขาสูดหายใจแรง มือสั่นจนแทบไม่สามารถยกขึ้นได้ฉันรักเธอเสียงสั่นเครือและเศร้าฉันยืนตัวแข็ง โลกทั้งใบหมุนช้าลง เหมือนเวลาแช่แข็งทุกสิ่งรอบตัวเบลอไปหมดเจ้าสาวกรีดร้องเบาๆแล้วน้ำตาก็ไหลลงมากองบนมือเธอสีหน้าตกตะลึงจนไร้แรงเขาก้าวถอยหลังพยายามรักษาระยะห่างแต่สายตายังคงจ้องฉัน เหมือนขอคำให้อภัยฉันรู้สึกถึงแรงดึงดูดแรงบางอย่างที่ดึงเขาและฉันเข้าหากันแต่หัวใจกลับเจ็บปวดเหมือนถูกแบ่งสองเสียงฝนกระหน่ำหนักขึ้น หยดน้ำกระทบผิวหน้าเหมือนน้ำตาที่ผสมกันแขกบางคนเริ่มกระซิบ บางคนเริ่มถอยออกแต่ไม่มีใครละสายตาจากเราเจ้าสาวหันไปทางเขาริมฝีปากสั่นคุณทำแบบนี้ได้อย่างไร เสียงสั่นพร่าเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและโกรธเขาปลดมือออกช้าๆเหมือนยอมแพ้ต่อชะตากรรมฉันไม่ตั้งใจให้เกิดแบบนี้คำพูดเงียบและเจ็บปวดฉันรู้สึกเหมือนหัวใจตัวเองแตกสลายทุกคำพูดเหมือนมีดกรีดกลางอกเจ้าสาวยืนตัวสั่นชุดขาวเปียกน้ำฝนแต่สีหน้าของเธอร้อนรุ่มเหมือนไฟเขาก้มหน้าลงหัวใจเหมือนถูกเหวี่ยงไปมาระหว่างความรักและความผิดฉันก้าวไปข้างหน้าแต่ขาเหมือนหนักเป็นก้อนหินทุกอย่างรอบตัวเงียบสนิทยกเว้นเสียงหัวใจของเราและเสียงฝนที่กระหน่ำบนหลังคาผ้าใบเขายืนอยู่ตรงหน้าสายตาเต็มไปด้วยความรู้สึกผิดและความรักที่ไม่กล้าพูดเจ้าสาวถอยออกแล้วล้มลงคุกเข่าชุดขาวติดดินเปียกน้ำตาไหลเป็นทางแขกเริ่มกังวลแต่ไม่มีใครกล้าเข้ามาใกล้ฉันยืนอยู่ตรงนั้นรู้สึกถึงทุกอารมณ์ความเจ็บปวดความรักความโกรธความผิดหวังเขาหยุดยืนนิ่งและสายตาไม่ละจากฉันฉันเลือกเธอไม่ได้เสียงแทบขาดห่วงเหมือนคำสารภาพทั้งชีวิตถูกอัดแน่นอยู่ในนั้นอากาศหนาวเย็นฉ่ำฝน และโลกทั้งใบเหมือนหยุดหมุนแขกทุกคนหยุดหายใจ รอคำต่อไป คำที่อาจเปลี่ยนชะตากรรมของทุกคนในงานนี้ฉันยืนตัวแข็งสายตาจับจ้องเขาหัวใจเต้นแรงจนแทบแตกและฝนยังคงตกหนักแต่ความจริงที่เพิ่งเผยออกมาร้อนแรงยิ่งกว่าไฟ เขายืนอยู่ตรงหน้า สายตาเต็มไปด้วยความเศร้าและสำนึกผิด เจ้าสาวนั่งคุกเข่าตรงพื้น ชุดขาวเปียกชื้น แต่สีหน้าของเธอไม่โกรธ กลับเต็มไปด้วยความเสียใจและสงสาร ฉันก้าวเข้ามาใกล้ หัวใจเต้นแรง แต่ใจฉันสงบลงบ้างแล้ว เขาก้มหน้าลง ยกมือขึ้นปัดฝนออกจากใบหน้า ฉันทำให้ทุกคนเจ็บปวด ฉันขอโทษ เสียงสั่นเครือแต่จริงใจ เจ้าสาวเช็ดน้ำตา เงยหน้ามองเขาอย่างเงียบๆ จากนั้นลุกขึ้น เดินออกไปช้าๆ ทิ้งความเงียบไว้เบื้องหลัง แขกเริ่มกระจายตัว เสียงซุบซิบน้อยลง และสายฝนเริ่มซา เปลี่ยนความตึงเครียดให้กลายเป็นความเย็นสบาย ฉันมองเขา สายตาเขายังคงเต็มไปด้วยความเศร้า แต่ฉันรู้สึกถึงความจริงใจที่ยังเหลืออยู่ เรายืนเงียบ อยู่กับฝน กับสายลมเย็น และความเงียบที่เต็มไปด้วยความเข้าใจ ฉันยิ้มเบาๆ หัวใจสงบลง แม้ความรักของเราไม่อาจอยู่ร่วมกันได้ แต่ความทรงจำและความรู้สึกนั้นยังคงอยู่ เขาพยักหน้าเล็กน้อย ราวกับบอกว่า ทุกสิ่งที่เกิดขึ้น จะเป็นบทเรียน และเป็นความจริงที่เราไม่อาจหลีกเลี่ยง ฉันหันกลับ เดินออกจากงานแต่ง สายฝนชโลมร่างกาย แต่ไม่เจ็บปวดเหมือนก่อน คืนนี้ ทุกความเจ็บปวดและความผิดหวัง ถูกซับด้วยฝน และฉันรู้สึกได้ ว่าการปล่อยวาง เป็นจุดเริ่มต้นของความสงบในหัวใจ โลกยังหมุนต่อไป และฉันก็เดินต่อไป ด้วยหัวใจที่หนักแน่นขึ้น แม้เส้นทางข้างหน้าจะไม่ง่าย แต่ฉันรู้แล้ว ว่าความจริงและความซื่อสัตย์คือสิ่งเดียวที่ทำให้หัวใจอยู่กับตัวเองได้อย่างสงบ